สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์ Surely อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับคลิปทำนายดวงประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจอกันวันนี้ตรงกับวันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับคำทำนายเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ก็คือ สิบแปด มีนาคม ไปสิ้นสุดที่ หนึ่ง เมษายนนี้เท่านั้น ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาให้กับราศีมหาเฮงอันดับที่สามก่อนนะครับ ทำนายเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินนะครับโชคลาภบุญเสริมดวงชะตารวมถึงเคราะห์หามยามร้ายอุบัติเหตุต่างๆตัวเลขมงคลบุญที่ควรจะทำรวมถึงดาวคู่มิตรที่นำโชคด้วยนะครับแต่เป็นการทำนายดวงแบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นกรณีพิเศษฉะนั้นเนี่ยนะครับควรจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะครับแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆเม้นที่เม้นเข้ามานะครับรวมถึงเม้นที่ด่าด้วยนะครับก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันกับราศีมหาเฮงอันดับที่สามที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อจากนี้ไปฝากไว้นิดนึงนะครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แฟนเพจ Facebook สนใจที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบตัวต่อตัวส่วนตัว Exclusive ก็โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยหรือจะแอดไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และราศีที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ณขณะนี้ต้องเรียนว่าเป็นราศีมหาเฮงอันดับที่สามแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับวันที่แปดเมษายนที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับราศีนี้จะมีโอกาสได้ต้อนรับดาวสุภเคราะห์ดวงใหญ่ก็คือดาวพฤหัสนั่นคือราศีมีนนั่นเองนะครับราศีมีนเนี่ยคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบสามมีนาคมถึงวันที่สิบสองเมษายนจัดอยู่ในกลุ่มมหาเฮงอันดับที่สามนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินโชคลาภต้องบอกว่าโดดเด่นพอสมควรเลยทีเดียวแต่ข้อเสีย ต้องหล่นมาอยู่ในอันดับที่สามก็ด้วยเพราะว่าคนราศีมีนในรอบปักนี้เนี่ยนะครับยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักเรื่องของอุบัติเหตุรวมถึงเรื่องของการงานที่ดูเหมือนจะลังเลตัดสินใจไม่ได้เป็นช่วงเวลาแบบนี้อยู่นะครับก็เลยอยู่ในกลุ่มมหาเฮงอันดับที่สามเท่านั้นมาเริ่มต้นกันดูซิว่าคนราศีมีนเนี่ยนะครับมหาเฮงอันดับที่สามเรื่องของการงานเป็นอย่างไร ชาวราศีมีนเองในรอบปักนี้เจ้าชะตาเองเนี่ยนะครับดวงการงานมีโอกาสดีมากๆหากแม้นเราลงมือทำรับรองสำเร็จแน่นอนแต่เจ้าชะตาจะเกิดอาการลังเลกังวลกังวลกระวายกระสับกระส่ายไม่กล้าพอที่จะเข้าไปทำหรือไม่กล้าพอที่จะลงทุนทำโน่นทำนี่ ด้วยกลัวภาวะที่เป็นอยู่ณปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการสู้รบปรบมือกันระหว่างสองประเทศนะครับก็คือยูเครนกับรัสเซียก็ส่งผลกระทบต่อทุกอย่างในบ้านเมืองเราให้ดูเหมือนว่าย่ำแย่ลงไปทุกขณะ ส่งผลทำให้คนที่เกิดในราศีมีนแม้ดวงชะตาเปิดเต็มที่แต่เจ้าชะตาเองก็ยังลังเลใจอยู่ว่าจะเอาอย่างไรดี ทางด้านการงานใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกเครื่องมือสื่อสารต่างๆร้านโทรศัพท์อิเล็กทรอนิกส์ประกอบคอมพิวเตอร์รวมถึงร้านขายพวกวิทยุสื่อสารต่างๆในช่วงปักนี้คนราศีมีนจะรู้สึกว่าค่อนข้างคึกคักมีกลุ่มลูกค้าเข้ามาหนาตามากยิ่งขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลจะขายได้สำเร็จหรือไม่อย่างไรอยู่ที่ตัวของคนราศีมีนเองแต่แน่นอนครับ ดวงชะตามีเรื่องราวของความสำเร็จรออยู่ตรงหน้าเพียงแค่คุณลงมือกระทำเท่านั้นเองนะครับสำหรับคนที่เป็นลูกจ้างบริวารทั่วไปในรอบปักนี้ดวงการงาน กำลังจะมีโอกาสขยับขยายเติบโตในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานแต่ขณะเดียวกันเนี่ยคนราศีมีนเองพึงต้องระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของความใจร้อนรวมถึงการที่คนราศีมีนเองเนี่ยมองภาพไม่ชัดเจนแล้ว ทึกทักเอาว่าเป็นเรื่องราวของตัวเองจะส่งผลทำให้เกิดปัญหาขัดแย้งทั้งกับเพื่อนร่วมงานรวมถึงกับเจ้านายได้เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นระมัดระวังเรื่องของภาวะอารมณ์ของตัวเองให้ดีด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยสำหรับคนที่เกิดในราศีมีนการงานในช่วงปักนี้ถือว่ามีโอกาสที่จะเติบโตสูงมากนะครับมีโอกาสที่จะขยับขยายในส่วนของธุรกิจการงานใครที่เป็นเจ้าของกิจการค้าขายโน่นนี่นั่นในช่วงปักนี้หากแม้นเราลงมือทำหรือว่ากล้าพอที่จะขยับขยายคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จบางทีบางครั้งเนี่ยนะครับมันอาจจะติดติดขัดขัดไม่ค่อยราบรื่นนักแต่ทนทำต่อไปสักพักหนึ่งรับรองได้เลยว่าทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ คนที่คิดอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานในรอบปักนี้ผมเรียนตรงๆนะครับว่าคนราศีมีนแม้ดวงชะตาจะมีโอกาสดีๆก็ตามแต่ก็ยังไม่ควรที่จะเปลี่ยนหรือว่าโยกย้ายงานในช่วงปักนี้ เพราะเป็นช่วงเวลาที่ดวงของเราเองแม้จะมีดาวศุภเคราะห์ดวงใหญ่เข้ามาเสวยอายุหรือว่ายกเข้าสู่ราศีของเราเองในช่วงวันที่แปดเมษายนก็ไม่ได้หมายความว่าคนราศีมีนเนี่ยนะครับจะประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างบางครั้งบางทีอาจจะมีเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้ต้องระมัดระวังอยู่ด้วย หากแม้นเราใจเย็นรอคอยให้จังหวะเวลามันเปิดจริงๆแล้วก็ค่อยจัดการผมว่าจะดีที่สุดนะครับเรื่องของการงานเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคราวนี้มาว่ากันในเรื่องของเคราะห์อุบัติเหตุรวมถึงสิ่งที่จะต้องระมัดระวังของคนที่เกิดในราศีมีนในรอบปักนี้อย่างที่ผมเรียนไว้ในหน้าเพจนะครับว่าต้องระวังเรื่องของเคราะห์อุบัติเหตุหรือความรักด้วยนะครับ คนราศีมีนมีดวงที่จะเกิดประสบอุบัติเหตุหรือว่าได้รับเคราะห์หามยำร้ายอันเกิดขึ้นจากยวดยานพาหนะหรือเกิดขึ้นจากความใจร้อนของตัวเอง เพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างวันที่สิบแปดเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงช่วงปลายเดือนเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องวางแผนหรือจิตใจต้องสงบเยือกเย็นนิดนึงอย่าประมาทอย่าพลั้งเผลอที่สำคัญที่สุดอย่าหัวร้อนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับรถขับราใช้ถนนหนทางต่างๆอีกทั้งคนราศีมีนเองเนี่ยนะครับมีดวงที่จะทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่ครองจนขนาดถึงว่ามีการฟ้องร้องหรือเลิกลาหย่าร้างได้หากแม้นรุนแรง นะครับ ถ้าเบาๆเนี่ยผมมองว่าอาจจะขัดแย้งกันแยกกันอยู่หรือว่าส่งผลทำให้เรื่องราวความรักไปต่อลำบากเพราะฉะนั้นคนราศีมีนพึงต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยคนราศีมีนเองในช่วงนี้หากแม้นเกิดปัญหาเกิดสภาวะอะไรก็ตามที่มันอึดอัดทนไม่ได้ทนได้ยากก็ควรที่จะหาโอกาสเข้าวัดทำบุญบ้างนะครับนั่งสมาธิวิปัสสนาเพื่อให้จิตใจเรามันนิ่งสงบเยือกเย็นบ้างมันจะได้ไม่ต้องพลุกพล่านเพราะคนราศีมีนเองเนี่ยนะครับในรอบปักนี้เนี่ยเรื่องของภาวะอารมณ์ถือว่าสำคัญมาก หากแม้นจะทะเลาะเบาะแว้งหรือขัดแย้งกันก็ด้วยเพราะอารมณ์คนราศีมีนเองมันเหมือนมันหงุดหงิดง่าย แล้วบางครั้งเรื่องราวเล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ ตรงนี้พึงต้องระวัง ยิ่งถ้าหากแม้นขับรถขับรา อาจจะต้องพึงระมัดระวังขึ้นเป็นสองเท่าสามเท่า บางครั้งเราขับรถขับราอยู่ดีๆ ใครตัดนงตัดหน้าบ้าง ใครบีบแตรใส่บ้าง หรือ ยังไม่ทันชนยังไม่ทันเฉี่ยวก็โวยวายเอะอะเหล่านี้จะปรากฏ เพราะฉะนั้นคนราศีมีนเนี่ยพึงต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ชั่วแค่ประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นเองนะครับ อย่าได้ประมาท อันนี้คือข้อหามยามร้ายหรือว่าเรื่องราวที่ควรจะต้องระมัดระวัง แต่ถ้ามองเรื่องของการเงินนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของงานกับเรื่องของข้ออุบัติเหตุ ชาวราศีมีนกลับมีเรื่องราวของโชคลาภก้อนใหญ่ๆแวะเวียนเข้ามาหาด้วยเพราะว่าบุญบารมีที่เราเคยทำมาก่อนอีกทั้งดาวศุภเคราะห์ดวงใหญ่ที่เสวยอายุในช่วงวันที่ แปด เมษายนที่จะถึงนี้ ก็เลยส่งผลทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมักจะประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของการเงิน รวมถึงในเรื่องของโชคลาภ ใครที่กำลังอยากจะทำธุรกรรมทางการเงิน ผมมองว่าช่วงปลายเดือนสามารถที่จะยื่นเอกสารแล้วขอสินเชื่อได้เลย แนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จถือว่ามีสูงมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเราไม่ปรารถนาที่จะขอสินเชื่อ หรือว่าเราไม่ต้องการที่อยากจะเป็นหนี้เป็นสิน เราก็สามารถที่จะลงแรงหรือว่าลงมือทำด้วยตัวของเราเองได้เลย อีกทั้งคนราศีมีนเองในงวดวันที่หนึ่งเมษายน เรื่องราวของโชคลาภการเงินก็แวะเวียนมาหา ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ เมื่อเวลาที่เรามีโชคมีลาภแล้วเนี่ยนะครับ ควรที่จะต้องทำบุญต่อโชคต่อลาภของเราเองด้วยการเข้าวัดทำบุญหรือว่าบริจาคปัจจัยบางส่วนที่ได้มาช่วยเหลือสังคมบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามหรือว่าโรงพยาบาลรวมถึงสถานที่มูลนิธิต่างๆ คนราศีมีนควรทำแบบนี้เพื่อที่จะให้บุญที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต่อยอดไปสู่ความสำเร็จในอนาคต ถ้าถามผมว่าคนราศีมีนเนี่ยแม้จะเป็นอันดับที่สามจะมีโชคลาภมากขนาดไหน ผมต้องเรียนว่าดวงของคนราศีมีนมีโชคลาภค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรบางคนดวงดีชะตาพารวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สองใบสามใบก็เป็นไปได้ หรือมีคนมาจับยัดใส่มือให้เหล่านี้จะปรากฏขึ้น แต่อย่างน้อยสุดคนราศีมีนในงวดวันที่หนึ่งเมษายนมีโอกาสที่จะรับทรัพย์แน่นอนนะครับ หลังจากที่เรามองกันเรื่องของการงานการเงินเรื่องของอุบัติเหตุความรักต่างๆแล้วคราวนี้เรามาว่ากันว่าคนราศีมีนเองเนี่ย โชคลาภที่บอกไว้จะเป็นอย่างไรบ้างแล้วที่สำคัญที่สุดทิศนำโชคดาวคู่มิตรเป็นอย่างไรเลขนำโชคเป็นอย่างไรอันนี้ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในเรื่องของการบอกเลขนำโชคเป็นเลขที่เกิดขึ้นมาจากกลุ่มของดวงดาวที่ปรากฏเข้ามาใครจะเอาเลขที่ผมให้ไปไปแทงหวยแล้วไม่ถูกมาอย่ามาว่าผมนะนะครับผมให้ไปตามตำแหน่งของดวงดาวที่ปรากฏขึ้นมาเท่านั้นนะครับ คนราศีมีนมีทิศนำโชคอยู่ทางทิศเหนือในในรอบปักนี้นะครับเป็นทิศมงคลทิศเดียวที่จะส่งผลดลบันดาลให้คนที่เกิดราศีมีนประสบความสำเร็จทิศนี้เป็นทิศที่เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เป็นทิศที่ควรจะไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นทิศที่เราควรจะขอโชคขอลาภก็คือทิศนี้นะครับสีที่เป็นมงคลก็คือสีทองสีเขียวแล้วก็สีฟ้าเวลาที่จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ไปไหว้พระไปสวดมนต์ไปทำสมาธิหรือว่าขอพรก็ลองหาเครื่องประดับแบบนี้ใส่ติดตัวไปด้วยก็จะส่งผลดลบันดาลให้เรื่องราวการเงินโชคลาภโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับดาวคู่มิตรของคนราศีมีนนะครับเป็นผู้ชายผิวขาวค่อนข้างที่จะ อวบหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ได้อ้วนมากนะครับอายุไม่เกินห้าสิบปีคนบุคลิกแบบนี้ลักษณะแบบนี้จะมาจากทางทิศเหนือในกรณีถ้าทางภาคเหนือคนราศีมีนสามารถที่จะเสี่ยงโชคได้เลยโดยการซื้อหวยกับคนพิการหูหนวกตาบอดนะครับเหล่านี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเน้นในเรื่องของลักษณะหรือว่ารูปร่างแต่เขาเป็นคนพิการหูหนวกตาบอดเหล่านี้คนราศีมีนเสี่ยงโชคได้นะครับ สำหรับเลขนำโชคของคนราศีมีนงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี้มีดังนี้ครับก็คือสองหนึ่งเก้าแปดนะครับ เที่ยวนี้ให้มาสี่ตัวมีกลุ่มลงดาวอยู่ทั้งหมดด้วยกันสี่ตัวมาปรากฏตรงนี้นะครับเวลาที่เหมาะสมในการที่จะเสี่ยงโชคหรือว่าซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ของคนราศีมีนถ้าเป็นช่วงเช้าก็คือ แปดนาฬิกาสิบเก้านาที ช่วงบ่าย สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาทีและช่วงเย็นก็คือ สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที สำหรับวันที่ที่เป็นมงคลเสี่ยงโชคแล้วมักจะดลบันดาลส่งผลให้ประสบความสำเร็จก็คือวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า และวันที่ สามสิบ ครับ ภายหลังจากที่เรามองเรื่องของดาวคู่มิตรทิศนำโชคเลขมงคลทิศนำโชครวมถึงสีเป็นมงคลเรียบร้อยคราวนี้เรามาต่อกันกับสถานที่อันเป็นมงคลที่จะส่งผลให้คนราศีมีนเนี่ยเวลาเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่แล้วจะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับก็คือหน้าโรงพยาบาล หน้าร้านมือถือหรือว่าจะเป็นวัดวารามที่เราเข้าไปกราบสักการะบูชานั่นเองรวมถึงแหล่งท่องเที่ยวตลาดน้ำหรือว่าจะเป็นริมน้ำริมทะเลก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือเราจะเสี่ยงโชคกับคนพิการหูหนวกตาบอดอย่างที่ผมบอกไว้เมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับอันนี้ไม่ต้องเน้นว่าเขาจะมีบุคลิกลักษณะแบบไหนแต่ถ้าเขาพิการหูหนวกตาบอดคนราศีมีนสามารถที่จะเสี่ยงโชคกับเขาได้แต่ว่าควรจะเน้นทิศก็คืออยู่ทางทิศเหนือจะส่งผลดลบันดาลให้ประสบความสำเร็จครับ หลังจากที่เรามองเรื่องสถานที่แล้วคราวนี้มาดูกันเรื่องของการทำบุญสุนทานรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนราศีมีนอันจะก่อให้เกิดพลังแห่งความโชคดีของคนราศีมีนปีดังนี้ครับ บุญเสริมดวงชะตาก็คือทำบุญปล่อยปลาหน้าเขียงตามกำลังอายุของตัวเองเพื่อที่จะทำให้เคราะห์หามยามร้ายที่หนักๆอยู่กลายเป็นเบาทุเลาก็จะกลายเป็นหายรวมถึงการให้ชีวิตสัตว์อื่นก็จะส่งผลดลบันดาลให้ชีวิตเราเนี่ยยืนยาวมากยิ่งขึ้นเคราะห์หามยามร้ายที่เกิดขึ้นก็อาจจะบรรเทาเบาบางลงไปนะครับหากแม้นเราทำบุญปล่อยปลาหน้าเขียงก็บวกอายุเราไปอีกหนึ่งนะครับสมมุติอายุห้าสิบเอ็ดก็รวมกันแล้วก็คือหกแล้วก็บวกไปอีกหนึ่งก็คือเจ็ดก็เจ็ดตัวหรือเจ็ดกิโลก็ได้นะครับหรือจะทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้ตามกำลังบุญรวมถึงการทำบุญถวายหลอดไฟสายไฟวัสดุอุปกรณ์นำแสงต่างๆให้กับวัดวารามที่ขาดแคลนอยู่ หรือเราจะถวายปัจจัยบริจาคปัจจัยหยอดตู้บำรุงค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดวารามเหล่านี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยคนราศีมีนในรอบปักนี้ก็คือการทำบุญเททองหล่อพระ รวมถึงการทำบุญช่วยเหลือมูลนิธิคนพิการหูหนวกตาบอด บุญเหล่านี้จะเป็นบุญเสริมดวงชะตาให้คนราศีมีนเนี่ยมีโอกาสดีๆประสบความสำเร็จกับสิ่งที่หวังและตั้งใจ ภายหลังจากที่เราทำบุญกันเสร็จเรียบร้อยคราวนี้ก็มาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนราศีมีนควรเข้าไปกราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลในงวดวันที่หนึ่งเมษายนเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าดวงคนราศีมีนในรอบปักนี้เนี่ยมีโชคมีลาภจากทางทิศเหนือ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ทางทิศเหนืออยู่แล้วก็เข้าไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่ทางทิศเหนือได้เลยนะครับ มีหลากหลายไม่ว่าจะเป็น พระธาตุดอยคำไม่ว่าจะเป็นพระธาตุดอยสุเทพนะครับ หรือว่าจะเป็นวัดอุโมงค์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น แถวแถวเหนือทางตอนล่างอย่างพิษณุโลกเพชรบูรณ์เหล่านี้ใครอยู่แถบนี้ก็แวะเข้าไปกราบสักการะบูชาได้เลยนะครับ หรือหากแม้นเราอยู่ทางเชียงใหม่ก็แวะเข้าไปกราบองค์หลวงพ่อทันใจที่วัดพระธาตุดอยคำได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราอยู่ต่ำลงมาหน่อยนะครับ ก็อาจจะไปกราบนมัสการขอพรจากองค์พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกไม่ว่าจะเป็นที่ลพบุรีวัดเขาสมโพธิหรือสุพรรณบุรีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับรวมถึงนมัสการขอพรจากองค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่วัดจุฬามณีหรือว่าจะเป็นที่ วัดหลวงพ่อแป๊ะนะครับ หรือจะเป็นที่ จังหวัดสุพรรณบุรีก็ได้ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายนะครับ ในส่วนขององค์ท้าวเวสสุวรรณ รวมถึงนมัสการขอพรโชคลาภนะครับ ในกรณีถ้าอยู่ทางภาคเหนือตอนล่างก็คือองค์พระพุทธชินราชที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ หรือจะนมัสการหลวงพ่อทองคำที่วัดไตรมิตรในกรณีถ้าเราอยู่กรุงเทพแล้วเดินทางลำบากนะครับ หรือจะเป็นองค์พระแก้วมรกตก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าคนที่เกิดอยู่ทางภาคเหนือ แล้วเผอิญว่าไปอยู่ทางภาคใต้ก็ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านเรา แล้วก็สามารถน้อมจิตน้อมใจคารวะหรือว่านมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นได้เลย การทำบุญสุนทานหรือว่ากราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญอยู่ที่ใจเราต้องมีศรัทธาแล้วก็ต้องมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่เรากราบสักการะบูชาด้วย อย่าทำไปเพียงเพราะต้องการแค่โชคลาภอย่างเดียว แต่ไม่ได้มีศรัทธาแฝงเร้นอยู่ ถ้าเป็นแบบนี้ไร้ซึ่งความศรัทธา แต่ต้องการแค่โชคลาภต้องการแค่การเงิน เข้าไปในวัดก็เสมือนเราเข้าไปในสถานที่ไม่อันบังควรด้วยซ้ำไปนะครับ บางทีเข้าไปแล้วแทนที่จะได้โชคลาภกลับมา บางครั้งอาจจะได้เจอเจอกับเคราะห์หามยามร้ายกลับมาด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ควรที่จะเตรียมใจของตัวเองเสียตั้งแต่อยู่ที่บ้าน แล้วเวลาไปที่วัดวาอารามแล้วจิตใจมันจะได้แช่มชื้นเบิกบานนะครับ งดการทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างทาง แล้วตั้งใจกราบบูชาพระด้วยใจที่เป็นกุศลที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ ต้องแฝงเร้นไว้ด้วยความศรัทธาแล้วก็ความเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากราบสักการะบูชาตรงนี้ต่างหากที่จะส่งผลดลบันดาลให้คนที่เกิดในราศีมีนหรือทุกๆราศีประสบความสำเร็จ เราอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมเวลาเราไปขอทำไมไม่ได้ทำไมคนอื่นไปขอเขาถึงได้ นั่นเป็นเพราะว่ากำลังศรัทธาของดวงจิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน ที่สำคัญที่สุดหากแม้นเรามีความศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ผมรับรองได้เลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังและปรารถนาทุกประการครับ เอาละครับกับดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีมีนมหาเฮงอันดับที่สามประจำวันที่หนึ่งเมษายนกับผมหมอ กฤษณ์ Surely ก็คงจะขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก่อนที่จะจากกันไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมก็ทักทายมาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็แฟนเพจ Facebook เอาละครับกับราศีมีนก็คงจะขอลากันไปแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่กับราศีถัดไปสำหรับวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ